ยายทองก็มาเข้าสวนเก็บผักคือเก่าล่ะจ้า แดดกำลังออก จักหน่อยก็สิเลิกสิลา จักหน่อยก็สิเซาแล้วเพื่อนๆ ใกล้สิแล้วแล้วจ้า เพราะว่ามื้อนี้ยายทองมาสายเนาะจ้ะเนาะ มาสายก็เลยแดดออกก่อนจ้า ท่าทางมื้อนี้จะแดดเพื่อนๆ เอ้ย ผู้ใดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในป่ายางก็สิไคอยู่เนาะจ้าเนาะ เพราะว่าอยู่ในป่ายางมันร่มรื่น ได้หลายแล้วจ้า ผักก็ได้หลายแล้วเพื่อน เก็บอีกจัก 50 กำ ยายทองก็ขึ้นกลับบ้านแล้วจ้า เก็บอีกบ่โดน เก็บอีกแป๊บเดียวจ้า ผักก็หลาย เพื่อนเอ้ย มึงผักพุ้นจ้า ผักออกยอดหลาย เพื่อนบ่เก็บบ่ได้จ้า คันบ่เก็บผักแบบนี้เขาก็สิสุดยอด เฮาก็สิได้ตัดเขาถิ่มแบบนี้แหมจ้า เก็บเพื่อว่าเฮาเก็บเรื่อยๆ เขาก็สิป่งแตกยอดออกมาใหม่ คันเฮาบ่เก็บเขาสิสุดยอดเด้จ้า เขาสิสุดยอด นี่อันนี้ก็เริ่มสุดยอดแล้ว แต่ว่าก็ยังแซ่บยังกินได้คือเก่านะจ้า เพราะว่าผักแบบนี้แม่ค้าบอกว่าผู้ใดมาซื้อผักแบบนี้ก็เลือกเอาแต่กำที่มันมีใบหลายๆ แม่นอยู่จ้า ใบมันก็แซ่บเนาะ มันเป็นผักกินใบจ้า